สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวนี่ครับเราได้แหนมตุ้มจิ๋วมาทีมเคยกินไหม
อืมไม่เคย
เราทีมเห็นว่ามันดังอยู่ใน
TikTok ใช่
TikTok เยอะเหรอ แล้วก็เนี่ย26 บาทนะลองจิ้มแล้วก็วันนี้เราได้ผักสดๆมาครับ
บางคนเขาเอาไปย่างนะ
นี่เขากินสดๆไหมเหรอเพราะเห็น
แล้วแต่คนไงที่เห็นคลิปมาบางคนก็กินสดๆบางคนก็เอาไปย่าง
ไม่รู้ เหรอ
บางคนที่ไม่ชอบกินสดอะนะ
อ๋อเป็นแหนมตุ้มจิ๋ว โอ้
มีพริกด้วยนี่
ไหนลองดูนะคำแรก
มา กินกับผักอะไรจ๊ะ
ผักคอส
อืม เป็นไง
เฮ้ยอร่อยจริงวะ26 บาทได้ กินเป็นชิ้นเนื้อ2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูก เท่ากับลูกละ2 บาท 60 สตางค์
ใช่
เออ
แต่มันมีพริกด้วยนะในคำหนึ่งอะ
อร่อยว่ะ อืม อืม อร่อยจริง เพลินเลยอ่ะ กินข้าวกับผักเลยอ่ะ
เลิศ
คำนึง เออเพลินว่ะ อ่ะพอ
เป็นไง
แหนมตุ้มจิ๋วลอกเปลือกแล้ว โอเคเลยอะโอเคเลยอร่อยครับ หาซื้อได้ในที่เซเว่นครับร้านสอขอนแก่นโอเคครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวก็สวัสดีครับ